หวานฟินไม่ไหวทำเอาสยามแตกกันอีกแล้วค่ะสำหรับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเก่งและน้ำปิง ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงาน อีเวนต์กับทางทรูเข้าสู่ครอบครัวของทรูท่ามกลางแฟนคลับที่มาร่วมส่งกำลังใจแสดงความยินดีในงานกันอย่างล้นหลาม โดยงานนี้น้ำปิงก็ได้โพสต์ข้อความว่าภูมิใจในตัวเจ๋งปุ่งกันไหมครับพี่ๆ วันนี้เติบโตไปอีกขั้นแล้ว ขอบคุณ True Move H สำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกทางจากพี่ๆโอโอด้วยนะครับ รักนะ
น้ำปิง Best with True ห้า จี ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเก่งน้ำปิง Best with True ห้า จี Lovely สองสาม จับเวลาฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาหยุดครับหยุดเวลาเขินแล้วครับโอเคโอเค ขอดูเวลาหน่อยอย่าให้ให้ใครดูนะโอเคผมเห็นเวลาแล้วผมจะไม่บอกว่ากี่วินาทีนะ เดี๋ยวก่อนทุกคนทุกคนกติกาคือทำอะไรก็ได้ให้คุณเก่งเขาเขินไม่ใช่โอ้โหเขินนะฮะ คุณนี่เขินแต่วินาทีแรกเลย
อันนี้ไม่นับนะผิดกติกา
แต่ถือถือว่าได้ไหมแดงไหม
โอแดงเหรอ
ก็แดงอยู่นะเห็นอยู่นะ
เขาว่าหูมันหลอกกันไม่ได้นะจ๊ะ
เออเก่ง
เราอยู่กับครอบครัวทู
เป็น ครับ
เราต้องทำตัวให้กลมกลืน
ใช่ใช่ หูคุณก็เลยเป็นสีทรู
ใช่
ใช่ฮะตอนนี้คุณสองคนเป็นครอบครัวเดียวกับ
ใช่ครับ
True ห้า จี แล้วนะฮะแล้วเมื่อไหร่คุณสองคนจะเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
เป็นเป็นเอ้ย โดนไม่ เป็นครอบครัวโอโอเหมือนกันไงฮะ
อ๋อเป็นครอบครัวโอ้โห
ครอบครัวดูมันดีเหมือนกันใช
อ่า
่
เฮ้ย ว้าวโอ้ my god หยุดเวลา อะไรอ่ะ น้ำปิง ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ กี่วิอ่ะ ไม่ ใช่เหรอผมว่าน้อยกว่านี้
อุ้ย ได้ผลด้วย อะไรนะ
Fans like all over the world, and if you come to see us or you come to travel in Thailand, yeah, you can try True five G. And yeah, we thank you so much for support us, like to standing here, to standing with True five G and
ก็มันเหมือนกัน ล่าสุดตอนที่คุยกับพ่อกับแม่เขาเก่งก็อยู่ด้วย
อันนี้เขาพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะฮะดูท่า
ถึงบอกว่าเหมือนกันเป็นเป็นคนที่แบบรักครอบครัวเหมือนกันนะฮะก็
อืม
จริงๆโทรหาที่บ้านเก่งเป็นคนที่โทรหาที่บ้านทุกวันนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบเข้ามาในกรุงเทพแล้วแบบรู้สึกว่าโตโตในกรุงเทพคนเดียวอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเราก็ต้องการกำลังใจที่แบบมากพอที่เราจะเติบโตในในพื้นที่ที่แปลกใหม่สำหรับเราอะไรแบบนี้ฮะก็เลยรู้สึกว่าเราก็จะโทรไปหาที่บ้านตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมสุขภาพเป็นยังไงบ้างอะไรก็ไถ่ถามความสุขทุกข์สุขดิบเขาอะไรแบบนี้เป็นห่วงเพราะเราไม่ได้ดูแลเขาที่บ้านมีพี่ดูแลอยู่อะไรแบบนี้
อืมนะครับ
ก็จะโทรหาหาเขาตลอดวิดีโอคอลตลอด
ให้รู้ว่าเป็นห่วงเนาะดีจังเลยคือจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องราวครอบครัวแล้วเนี่ยผมมีอีกหนึ่งภาพยนตร์เรื่องหนึ่งสั้นๆซึ่งถ้าเกิดทั้งคู่พูดมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทัชชิ่งแน่ๆเลยนะฮะเอาปรบมือให้ทั้งสี่ท่านก่อนเลยนะครับขอบคุณนะฮะขออนุญาตขยับไปทางด้านซ้ายสักนิดหนึ่งเราจะได้ชมภาพยนตร์ไปพร้อมๆกันนะฮะเป็นภาพยนตร์โฆษณาซึ่งต้องบอกว่าโดนใจแน่ๆเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ
launch มาแป๊บเดียวนี่สิบสี่ล้านวิวนะโดนใจขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆ
True d t a c อัพสัญญาณ อัพความสุข พร้อมแล้วสู่มาตรฐานใหม่ ยกระดับทุกการเชื่อมต่อ ให้เร็ว แรง และปลอดภัยกว่า เพื่อรอยยิ้มของคนไทยทุกคน
ปรบมือสักครั้งหนึ่งโดนอ่ะ น้ำปิงดูเมื่อกี้ผมแอบเห็น reaction ของคุณอยู่ นี่แบบเหมือนซึ้งๆเลยนะมีกลืน
ครับรู้สึก relate ครับนึกถึงตอนที่ตัวเองโทรกลับไปที่บ้านแล้วก็แบบว่าทำอะไรอยู่ครับ
อืม เรารู้สึกเนาะ เชิญเชิญ
Santa doesn't know you like I do. Doesn't know you like I do. I've been there through the good and bad. Know how to make you laugh, kiss on your I know all your favorite song. Pick up each time you call for why can't I be to give you everything you want? Santa doesn't know you like I do. Well, maybe this Christmas time you finally realize that I could be the one.
เนเนเนเจเอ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 อีอาอีอาอาเอ้ย
ขอประมาณนี้นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่อยู่เยอะมาก
ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไปเชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านเมื่อฉันมีเธอตรงนี้และทุกวินาทีฉันมีความหมายโปรดเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ Better together. Oh, oh.
น้ำปิง
ราตรีสวัสดิ์
อ้าว
น้ำปิงหูแมวได้ไหม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ